กับสวัสดีนะครับทุกๆคนนะครับในสมาชิกหรือว่าเป็นเพื่อนในเพจนะครับที่ติดตามในเพจผมนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ใกล้จะถึงการเดินทางที่ผมจะ เดินทางสู่มิติใหม่นะครับก็คือไปทำงานต่างประเทศนะครับผม ก็ที่ทราบๆกันเอาไว้นะครับที่ผมเคยได้ลงเพจเอาไว้ว่า ผมจะไปทำงานต่างประเทศที่ประเทศอิสราเอลนะครับผม ได้มีรายชื่อผมมาวันที่เจ็ดนะครับแล้วก็ตก
สิบเจ็ด
วันที่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ผมตกภาคใต้นะครับของอิสราเอลนะครับ นะครับงานที่ผมจะไปทำก็คือเป็นเกษตรนะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์นะครับซื้อของซื้ออะไรมาเยอะแยะนะครับ
ย่านแท้เนาะ ก็กระเป๋ามาใส่เนี่ย
อย่าง กรณีของวันนี้เหมือนกันนะครับผมก็จะไป ดำเนินการก็คือเอาเงินเข้าบัญชีเข้าแบงค์นะครับ เงินรวมเบ็ดเสร็จแสนกว่าบาทนะครับผมที่ผมต้องเป็นค่าเดินทางนะครับในการจับจ่ายใช้สอย ในการที่จะไปทำงานอิสราเอลนะครับ อ่าดูดู <laughs>
พรีเซนเตอร์
อันนี้อันนี้คือ
การเดินทาง
กระเป๋านะครับผมกระเป๋าที่ผมซื้อมาแล้วก็กระเป๋าเนี่ยสามารถ เอาขึ้นเครื่องครับโหลดใต้เครื่องมากโหลดใต้เครื่องได้สามสิบกิโล ส่วนเอาขึ้นเครื่องได้แปดกิโลนะครับผม
อืม
ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจนะครับผมต้องพยายามที่ทำให้ได้นะครับ ดู อ่า เราจะมาฟังอ่ากฎกติกาในการไปอิสราเอลในครั้งนี้นะครับ นะครับหนึ่งเลย ให้เราซื้อนะครับซื้อประกัน ประกันโควิดนะครับไปซื้อที่ไหน ที่เซเว่นนะครับทุกสาขานะครับ สอง ซื้อตั๋วเครื่องบินการเดินทางนะครับผม ซื้อตั๋วเครื่องบินนี่จะราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับซื้อตามตั๋วเครื่องบินที่เขาส่งมาให้ ทางรัฐบาลจะส่งมาให้นะครับผม ขั้นตอนที่สามนะครับผม ให้เอากระเป๋าไปสองใบหรือหนึ่งใบก็ได้น้ำหนักขึ้นเครื่องนี่ไม่เกินแปดกิโลแต่ถ้าโหลดเครื่องนี่ก็อยู่ประมาณสามสิบกิโลนะครับผม แล้วก็ ในการเอาไปในครั้งนี้นะครับผม สิ่งที่สำคัญเลยหนึ่งยายารักษาโรคนะครับผมสองก็คือเงิน นะครับ เงินเสร็จปุ๊บอันที่สามนะครับอย่าลืมเลยนะครับเป็นเสื้อผ้า นะครับจะเป็นเสื้อผ้าเป็นหน้ากากเป็นแมส เป็นที่ป้องกันยา นะครับเพราะงานเกษตรรู้ๆกันอยู่แล้วว่าต้องได้ทำงานเกี่ยวกับการพ่นยาการเก็บผลไม้นะครับผมสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องอันตรายมากเพราะว่าอิสราเอลเนี่ยเป็นเกษตรอันดับหนึ่งนะครับผมต้นๆเลยนะครับ ที่ ปลูกผลไม้นะครับอย่างเช่นฟักทองลูกเท่านี้ครับแตงโมเท่านี้เลย ต้นกล้วยครับ ไอ้กล้วยครับ เครือกล้วยจะยาวประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าอยู่ถ้าดูในคลิปนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเนี่ยก็คือเวลา เวลาเขาฉีดยาฉีดยาตอนเช้า พอถึงห้าโมงเย็นปุ๊บยาแห้งเป็นเกล็ดนะครับเขาก็เก็บผลไม้แล้วครับ ฉีดยาวันนั้นเก็บผลไม้ในวันนั้น นะครับ ก็เอามารับประทานเอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็ขายได้ นี่แหละครับ อันตรายมากๆ พวกเราเองจะต้องฉีดยาในตัวในทำงานในตัวตัวนั้นนะครับผม เราต้องป้องกันตัวเองนะครับผม นี่แหละครับ หลักการในการไปอิสราเอล นี่ดูมือผมครับ สู่ขวัญเรียบร้อยแล้ว พร้อมบินครับผม แล้วเจอกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มื้อนี้ลูกหลานจะมาขอพร จากหลวงพ่อสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ มาบอกมากล่าว บอกมากล่าว พ่อใหญ่แม่ใหญ่อีปู่ ปู่พันปู่โถนอ้ายและก็เอื้อย และทุกคนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่นี่ ผู้ข้ามาขออวยพรมาขอพร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายผู้ข้าเดินทางไกลก็ขอให้เดินทางปลอดภัย กลับมาก็ปลอดภัยให้ไปหาเงินต่างแดน ขอให้สุขสมหวังอย่าเกิดภัยอันตรายทั้งสิ้นทั้งปวงอย่าให้มีอิหยังมาแผ่วมาพาน อย่าให้เกิดปัญหากับผู้ข้าขอให้ผู้ข้าเดินทางด้วยความปลอดภัย และทำมาค้าขึ้น ไปเฮ็ดงานไกลก็มีแต่คนรักมีแต่คนชอบไม่มีคนเกลียด ขอให้ผู้ข้า มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญและมีแต่ความ อยู่ดีมีสุข ประสงค์สิ่งใดคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นข้าพเจ้า ขอคารวะและก็ขอให้ท่าน ทรงเมตตาและขอพรที่ผู้ข้าขอที่ผู้ข้าพูดไปนี้ผู้ข้าขอพรจากอีพ่ออีแม่อีปู่อีย่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้ผู้ข้าเดินทางปลอดภัยนะครับ ผู้ข้าอยู่ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอล จังใดก็ให้ผู้ข้าเดินทางปลอดภัยอย่ามีแผ่วภัยอันตรายทั้งหลาย มากำมากาย ให้ผู้ข้าไปหาของเงินไปผู้ข้าไปหาเฮ็ดงานได้เงิน มาจุนเจือครอบครัวสร้างฐานะให้ยิ่งให้รุ่งเรืองขึ้นไปกว่านี้ ตราบกาลและอวสานขอให้ผู้ข้ามีแต่ความสุขความเจริญเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่อีปู่อีย่าเอ้ย พุทธพระธรรมพระสงฆ์ดูแลปกปักรักษา เจ้าไร่เจ้านาเจ้าที่เจ้าบ้าน พ่อปู่พ่อตา ดูแลลูกชายคนนี้ขอให้ผู้ข้าเดินทางตลอดปลอดภัยอย่าให้มีหยังมากำมากายเด้อสาธุ
ครับ อ่า หลังจากที่ผม ที่เตรียมตัวที่กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องมาขอสักการะบูชาและขอพรจาก หลวงพ่อ จากพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ ก็คือท่านเป็นพระที่บ้านนะครับผม ที่กราบบูชาอยู่ทุกวันนะครับผม ไปขอพรขอให้ผมได้เดินทางปลอดภัย สู่จุดหมายปลายทางที่ผม จะไปนะครับผม ขอให้ท่านดูแลปกปักรักษานะครับ แล้วก็ต่อจากนี้ไป ผมก็จะไปอาบน้ำเตรียมตัว เก็บข้าวของเพื่อ จะไปขึ้นรถที่ในเมืองนะครับผม ติดตามต่อไปครับ ครับ นี่เป็นเวลายามเย็นใกล้จะเดินทางแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ห้าโมงสามสิบหกนาที หลังจากที่ผมไปกินข้าว อิ่มมาเมื่อกี้นะ แล้วก็ตอนนี้ ผมก็ได้ โทรไปให้หลานชายนะ มาขับรถให้ เผื่อขากลับ แกจะได้ขับรถกลับมาได้ เพราะว่าผมก็โทรชวนไปถึงน้า ถึงอา ที่จะไปส่งผมนะ แล้วก็พ่อแม่ ครับโทรไป ตอนนี้ ผมเอาอันนี้มา เอาให้กับคนขับรถเผื่อเขากลับมาบ้านเขาจะได้เอาตัวนี้ไปกิน นะครับ ก็ซ่อนไว้ อันนี้เป็นบ้านผมเองนะ นี่ก็ได้อำลาพาจากที่จะไปนะครับ ได้เวลาเดินทางแล้วครับ ก่อนไป ต้องมีการอำลา อำพาลาจาก <coughs>
กลับแล้ว
เรียบร้อย ไป
ไปไป เออ เขียนเห็น อายมาแม่สาธุ เขียนจังไรออกไป ไปมาท่านอ่ะ เสียงเสียงดี ของอยู่บอกว่าใส่ของมัน เป้าไป คล้องพระเด้ คล้องไว้ในเสียบมันค่อยก็เห็นเอาไปพระ
พ่อใช่ไหม
อีโบมันใส่คาถานี้คาถา อิตาคุณนั่งอรหังเมตตา เมตตามะ นี่เด้นี่เด้ เมตตามะ โตปินสัง แม่พระธรณีปินสังไร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตาคุณังอะระหังเมตตา เมตตาคุณังอะระหังเมตตา เมตตาคุณังอะระหังเมตตา เมกะมะอุ เมกะมะอุ
ถอยถอยพิธี เออตบหัวอีก ปรารถนา ปลอดภัย มามานั่งมานั่งให้บักเอ็กอยู่ข้างตีนกันพระเด้ เดี๋ยวนั่งลงนั่งลงสัตว์ เอา ลง เพราะว่าก็ได้ดอกพระโลด เออใบตีนแล้ว ถือตีนเออใบหัวมัน อันสมความมุ่งมั่นปรารถนาปรารถนาสิ่งใด รับรับ อยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามา อยู่ดีแรง
ตอนนี้ครับแม่
ไป ไปงานหาหยังก็ต้องเฮ็ด สิ่งเสนียดจัญไรให้มันผ่าน คันมึงบ่ไปดอกนี่กูสิจั่งซี้ อวยพรให้
ครับ หลังจากทำพิธี ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผม การเดินทางของผมก็จะยาวไกล ตอนนี้นะครับผมจะไปซื้อตั๋วอยู่ ที่บขส.อุดรธานี นะครับ <coughs> ผมจะเดินทางซื้อตั๋วประมาณ อ่า สองทุ่มนะครับ ประมาณสองทุ่ม เราจะไปตอนนี้แล้วครับ เพื่อการไม่เป็นเสียเวลานะครับ ผมก็จะไปเลยนะครับ
มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป บ่ให้ตอกหัก บ่ให้เสีย บ่ให้ว่าง ขอให้เดินทางปลอดภัย